ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ
I stay loose, I stay hype, I stay loose, I stay hype, I stay loose, I stay hype. I could do this all night.
คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำดินสอเขียนคิ้วกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิบได้มาเป็นตัวนี้เลยจ้า เป็น odbo Dreaming Collection Slim Eyebrow Pencil นั่นเองนะคะ จริงๆเขามีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ แต่ว่าดิบได้มาเพียงแค่ สอง สีเท่านั้นเนาะ ซึ่ง ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสีของผมเราและสีผิวของเราดูจากลักษณะเราก็น่าจะต้องใช้แค่สองสีนี้เท่านั้นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าจ้า สีที่ดิบได้มานะคะจะเป็น number ศูนย์สองนะคะ และ number ศูนย์สามนะคะ number ศูนย์สองนะคะเป็นสี brown ค่ะ และ number ศูนย์สามนะคะ เป็นสี dark brown นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจด้านนอกของเขานะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ และอันนี้เป็นแพ็กเกจด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีคำอธิบายวิธีใช้ส่วนประกอบนะคะ แล้วก็สถานที่ผลิตบาร์โค้ดต่างๆ ในการสั่งซื้อนะคะ บอกเราไว้ด้วยนะคะ ปริมาณสุทธิของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กรัมต่อหนึ่งแท่งนั่นเองจ้า ตัวแท่งด้านในของดินสอก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะจะมี spoolie ให้ด้วยหนึ่งฝั่งนะ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแปรงนะคะ ซึ่งจะมีสีของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็สีของฝาที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เราได้สังเกตได้นั่นเองค่ะว่าแต่ละอันเป็นสีอะไรนะคะไส้ดินสอของเขานะคะ เป็นทรงสลิมนะคะ เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้เวลาเขียนนะคะเส้นเล็กนะคะ แล้วก็คมชัดมาพร้อมกับแปรงนะคะ อย่างที่ดิบบอกไปนะ เป็น spoolie นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขามีความเล็กนะคะ แล้วก็ให้สีที่ค่อนข้างติดชัดดีนะคะ แล้วก็สะดวกในการใช้งานโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเหลาหัวดินสอด้วยค่ะ ตัวนี้ที่ดิฟสวอชนะคะ เป็นสี dark brown นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นสี brown ค่ะ ทั้งสองสีจะมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะน้ำตาลนะคะ แบบว่าอมเทาๆหม่นๆกว่านะ แต่ตัวนี้จะเป็น น้ำตาลเข้มๆออกแดงๆนิดนึงนะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่แบบมี spoolie มาให้อ่ะ มันค่อนข้างสะดวกมากเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็หัวดินสอของเขาว่าค่อนข้างเล็กนะคะ มันก็บังคับง่ายมากๆเลยอะค่ะ เขียนง่ายมากเลยนะ เวลาหมุนออกมานะคะ ไม่ต้องหมุนออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าหัวดินสอของเขาค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเวลาเราแบบลงน้ำหนักของเขามากเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ไส้ดินสอสามารถหักได้นะคะ สีที่ดิบใช้อันนี้เป็นสี dark brown นะคะ จริงๆดิบสามารถใช้ได้ทั้งสี brown แล้วก็สี dark brown เลยนะ เพราะว่าสีผมดิบเอ่อตรงโคนมันเข้มไง แต่ว่าตรงปลายมันอ่อนนะคะ แต่ว่าดิบหยิบสีนี้มาแล้วก็คือเออใช้สีนี้เลยแล้วกัน ทุกคนโปรดอย่าโฟกัสทางหน้านะคะ ให้โฟกัสแค่คิ้วนะคะ คือมันอาจจะดูใหญ่เถอะทะนะ แต่ว่ามันค่อนข้างเขียนง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ทรงคิ้วดูสวยนะ พอดีไม่ค่อยได้เขียนคิ้วมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วอะทุกคนนอกจากว่าหยิบของมารีวิวนะคะ แล้วก็ไปบางงานจริงๆก็คือจะไม่ได้เขียนแน่นเป๊ะขนาดนี้เนาะ มันก็เลยจะดูแบบใหญ่กว่าปกตินะคะ เพราะดิบไม่ได้กันคิ้วให้เรียวเล็กแล้วนะ เพราะถ้าดิบไม่เขียนตามขนคิ้วที่ดิบมีอะมันก็จะแบบมีขนคิ้วที่เกินออกมานะคะ เพราะฉะนั้นทรงคิ้วมันก็เลยดูแบบเป็นปริงแบบนี้นิดนึงนะ ดิฟให้โฟกัสเฉพาะการเขียนง่ายของเขานะคะ แล้วก็เนื้อดินสอต่างๆนะ ซึ่งมันน่าสนใจมากนะคะ จากที่ดิฟไปดูราคาต่างๆมาแล้วนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะ ส่วนใหญ่ราคาอยู่ที่เอ่อไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ คือไม่เกินนะหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ก็มีในราคาที่ถูกอยู่นะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ประมาณหกสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ ก็แล้วแต่หน้าเว็บแล้วแต่แบบเออร้านค้าต่างๆนะคะ ว่าแบบมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะก็ถ้าถามดิบว่าน่าสนใจมากไหมเอาจริงตัวเนี้ยน่าสนใจมากนะ ดิบชอบตั้งแต่ตอนที่แบบเอามาเขียนร่างโครงเลยอะมันติดง่ายติดดี เนื้อดินสอไม่แข็งไม่เจ็บนะคะ แล้วก็มันบังคับได้ง่ายมาก เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาหัวเล็กนะคะ แล้วก็ค่อยๆระบายไปคือแบบไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองคิ้วแต่อย่างใดเลย ดิบต้องฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ บอกแล้วว่าโปรดอย่าโฟกัสที่คิ้วมันใหญ่มากนะจ๊ะ เราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็เลยแบบเขียนคิ้วใหญ่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ย เอาจริงมันใหญ่มากเลยอะถ้าต้องเขียนคิ้วออกไปขนาดนี้คือ ไม่มีใครมองนี่คือแปลกมากเลยนะ โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะไปลบคิ้วออกแล้วล่ะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปรับไม่ได้ <laughs> แต่ว่ามันสวยนะเนี่ยดูดิ มันสวยอะแต่ว่าทรงมันแบบใหญ่เฉยๆนะคะ ถ้ามันเล็กกว่านี้มันน่าจะแบบดีมากเลย ไปแล้วทุกคน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปอย่าลืมไปหาซื้อน้ำมาใช้ดีจริงๆจ้า